มากันที่สถานการณ์น้ำในพื้นที่เขตสายไหมค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีการเปิด 3 ประตูระบายน้ำให้น้ำจากฝั่งลำลูกกาไหลลงคลอง6วา ก็ยังอยู่ในภาวะปกติค่ะ ซึ่งบ่ายวันนี้นะคะทางสก.เขตสายไหมก็จะเดินทางไปหารือกับชาวลำลูกกาค่ะ เพื่อที่จะเสนอให้กทมเองเปิดเครื่องสูบน้ำที่ประตูระบายน้ำคลอง 13 ให้ครบทุกตัว ซึ่งก็จะทำให้พร่องน้ำจากฝั่งลำลูกกาได้ดีมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ไปติดตามการรายงานสดจากคุณพรทิพย์โม่งใหญ่ค่ะ ซึ่งรายงานจากประตูระบายน้ำพระยาสุเรนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณร่มเกล้าค่ะขณะนี้ดิฉันยังคงปักหลักติดตามสถานการณ์ระดับน้ำนะคะที่ประตูระบายน้ำคลองพระยาสุเรนอยู่ค่ะและในช่วงนี้เราจะไปสัมภาษณ์สดนะคะกับดร.สมชายเวสาราชตระกูลนะคะสก.เขตสายไหมถึงสถานการณ์ล่าสุดหลังจากที่สปภ.และทางกรุงเทพมหานครมีมติให้เปิดประตูระบายน้ำเพิ่มอีก3จุดเพื่อที่จะช่วยระบายน้ำของชาวคลองลำลูกกาค่ะตอนนี้เราอยู่กับท่านดร.สมชายแล้วนะคะสถานการณ์น้ำล่าสุดนี้นะคะทั้ง3ประตูที่มีการเปิดเพิ่มขึ้นในระดับน้ำที่เขตสายไหมเองเป็นอย่างไรบ้างคะสก.คะ
ค่ะ
ครับจากเมื่อวานที่เราได้ข้อสรุปนะครับในการเปิดประตู 3 ประตูก็คือ 1 ที่ประตูพญาสุเรนแห่งนี้นะครับ1 เมตร ที่ประตูลำหม้อแตก 50 เซนติเมตรแล้วก็ที่ประตูริมคลอง2 1 เมตร 20 นะครับ เมื่อเปิดขึ้นจนถึงขณะนี้เนี่ยน้ำในคลองหกวาสายล่างนั้นได้ลดลงไป 3 เซนติเมตรนะครับส่วนน้ำใต้เขื่อนนะครับก็ลดไปประมาณ 2 เซนติเมตรแต่น้ำเริ่มไปท่วมบริเวณตั้งแต่ตลาดวงศกรเข้าไปจนถึงหน้าสำนักงานเขตสายไหมนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านล่างก็จะได้ผลกระทบนิดหน่อยนะครับก็คาดว่าภายในสิ้นเดือนนี้สถานการณ์ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติก็จะมีพี่น้องในเขตสายไหมนั้นได้รับผลกระทบเป็นบางส่วนนะครับแต่ในภาพรวมแล้วดีขึ้นครับ
ในช่วงบ่ายว่าจะมีการเข้าไปร่วมหารือกับชาวลำลูกกาในเรื่องการ ผลักดันให้มีการเปิดเครื่องสูบน้ำที่คลอง 13 นี่เรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะ
ครับพอดีมีพี่น้องที่อยู่บริเวณคลอง 13 ได้แจ้งมาว่าทางกรมชลประทานที่ดูแลบริเวณนั้นนะครับเครื่องสูบน้ำทั้งหมด 27 เครื่องนั้นเปิดเพียง 22 เครื่องซึ่งผมเองก็ได้ประสานไปทาง ตัวแทนของพี่น้องชาวราชสวายพี่น้องชาวลำลูกกาว่าวันนี้เราช่วยกันแก้ไขสถานการณ์น้ำระหว่างเขตปทุมธานีกับเขตสายไหมนะครับ นั้นมันดีขึ้นก็จริงแต่ว่ามันเป็นในทิศทางที่ช้าเพราะว่าพี่น้องชาวปทุมธานีหรือพี่น้องชาวสายไหมนั้นอยากให้ ระดับน้ำเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็ว จึงอยากให้ทางหน่วยงานนะครับที่ดูแลโดยเฉพาะสปภ.นะครับและกรมชลประทานซึ่งขึ้นกับสปภ.นั้น ให้เร่งเปิดเครื่องสูบน้ำให้ครบทั้ง 27 ตัวเพื่อที่จะเร่งสูบน้ำจาก ปทุมธานีนะครับโดยเฉพาะเขตลาดสวายอำเภอลาดสวายอำเภอลำลูกกาแล้วก็เขตสายไหมให้ระดับน้ำนั้นไหลลงสู่คลอง 13 อย่างเร่งด่วนนะครับก็จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่เพราะขณะนี้เนี่ยมีการโทรเช็คไปทางกรมชลประทานอ้างว่าเครื่องเสียอยู่ซึ่งจริงๆแล้วนะครับพี่น้องประชาชนที่คลอง 13 บอกว่าได้ปิดมาหลายวันแล้วนะครับจำนวน5ตัวที่ปิดนั้นหลายวันแล้วไม่ทราบว่าเสียจริงหรือไม่ข้อเท็จจริงอย่างไรก็ฝากนะครับ ว่าถ้าเกิดสามารถเปิดได้ช่วยเปิดครับจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งชาวปทุมธานีและพี่น้องชาวสายไหมครับ
สุดท้ายขอคำถามนึงก็คือท่านสกช่วยให้ความมั่นใจสำหรับชาวชุมในสายไหมนิดนึงว่าถ้าหากมีการปล่อยน้ำเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่สายไหมยังสามารถที่จะรับน้ำจากลำลูกกาได้มากน้อยอีกแค่ไหนคะ
จากข้อตกลงเมื่อวานนะครับพี่น้องชาวลำลูกกาพี่น้องชาวลาดสวายน่ารักมากนะครับก็บอกว่าไม่มายุ่งเรื่องของกระสอบทรายแล้วนะครับเพียงแต่ว่าขอให้เปิดประตูระบายน้ำแล้วก็ดูสถานการณ์ไปซึ่งตรงนี้นะครับพี่น้องชาวสายไหมก็ยินดีที่จะช่วยเหลือกันเพราะว่าเราได้รับผลกระทบนะครับอุทกภัยน้ำท่วมเนี่ยมาเป็นเวลาเดือนกว่าด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับตรงนี้เราก็พยายามที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราคนไทยเหมือนกันรักกันดูแลซึ่งกันและกันนะครับก็คงน่าจะสถานการณ์ทุกอย่างคงดีขึ้นเพราะน้ำขนาดนี้เนี่ย เหนือกระสอบทรายกับน้ำด้านล่างเราเนี่ยมันต่างกันเพียงแค่40 เซนติเมตรเท่านั้นแหละครับทุกอย่างคิดว่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณดร.สมชายเวสารัชตระกูลสก.เขตสายไหมค่ะขอบคุณค่ะ นี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่ทางสก.เขตสายไหมให้คำยืนยันแล้วว่าระดับน้ำจากลำลูกกาแล้วก็ทางเขตสายไหมเองแตกต่างกันเพียงแค่ 40 เซนติเมตรตามที่ได้ตกลงกันไว้เมื่อวานนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะทางทีมข่าวได้เข้าไปสำรวจที่สะพานเฉลิมพงศ์ค่ะซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่มีการลึกกระสอบทรายเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมาค่ะ วันนี้นะคะทางทีมข่าวได้เข้าไปสำรวจสะพานเฉลิมพงศ์หรือสะพานเชื่อมคลอง 4 จากสายไหมไปลำลูกกาจุดที่มีการรื้อแนวกระสอบทรายกั้นคลองสาย 6 วาสายล่างนะคะที่มีการรื้อหมด 400 เมตรวันนี้มีการซ่อมแซมเสร็จแล้วแล้วมีตำรวจนครบาลอารักขาและควบคุมฝูงชน 40 นายสลับเปลี่ยนดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็ที่สำคัญเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะในทางทีมข่าว Voice TV ก็ได้เข้าไปสำรวจความคิดเห็นของชาวลำลูกกาถึงการเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มอีก 3 จุดวันนี้เราไปสำรวจในส่วนของความคิดเห็นของประชาชนในเขตสายไหมค่ะว่าเพิ่งจะน้ำลดไปแล้วเนี่ยยังจะพร้อมที่จะรับน้ำเพิ่มได้อีกหรือไม่นะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยชาวบ้านก็บอกว่ารับได้ค่ะขอให้มีการเข้ามาดูแลอย่างทั่วถึงก็เพียงพอค่ะ ถ้าสมมติว่ามันน้ำมันจะเพิ่มมาอีกเนี่ยคุณนารับได้ไหม
ก็คงจะไม่เยอะแล้วมั้ง <laughs> อืม
อยากคือใจจริงๆอยากช่วยแบ่งเบาทางลำลูกกาให้เขาให้เราเป็น
แต่ร้องขอกันมาโดยดีก็ไม่มีปัญหาหรอก
ก็รับได้ครับว่าเราทำใจอยู่แล้วบ้านเราอยู่นอกคันพื้นที่อะครับนอกเขาเรียก นอกคันกั้นน้ำอะแต่มันไม่ดีอย่างเดียวไม่มีคนมาดูแล ไม่มีคนมาดูแลเหมือนตอน ทำเขื่อน ตอนทำเขื่อนมันก็ยังมีคนมาดูแลใช่ไหมครับตอนนี้มันเหมือนแบบเหมือนคนกรุงเทพเขารู้ว่ามันท่วมไปแล้วอะก็ไม่มีใครมาสนใจอย่างเงี้ย
ค่ะในส่วนของภาพด้านหลังนะคะก็คือประตูระบายน้ำคลองพระยาสุเรนค่ะซึ่งขณะนี้ก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วนะคะและล่าสุดสถานการณ์น้ำภายในประตูระบายน้ำคลองพระยาสุเรนตอนนี้ลดลงไปประมาณ2เซนติเมตรแล้วค่ะซึ่งสถานการณ์โดยปกติแล้วก็เริ่มดีขึ้นนะคะแต่เบื้องต้นค่ะทางสก.เขตสายไหมก็ให้คำยืนยันแล้วว่าถ้าหากประตูระบายน้ำที่คลอง 13 ติดตั้งเครื่องสูบหรือว่าทำงานทั้งครบทั้ง 27 เครื่องนะคะภายใน1สัปดาห์ค่ะชาวลำลูกกาจะลดความเดือดร้อนของน้ำที่เข้าท่วมในพื้นที่ค่ะคุณร่มเกล้าคะ